ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย AC King 88 เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไงก็มาอยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่เนาะครับเนาะ อ่ะก็ผมก็พามางัดทั้งงัดเกมอันสวีทโบนันซ่า เอ้ยงัดทั้งงัดพี่น้อง <laughs> บอกยังให้เลยที โอเคนะครับก็พบทวนไปที่ 60,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับค่ายมาใหม่ยูทใหม่เลยนะครับสำหรับค่าย AC King 88 นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับมา ช่วงนี้ค่ายสล็อตค่าย PP แตกดีนะครับช่วงนี้ได้บ่อยนะครับผม ที่ bet 270มาตรฐานเหมือนเดิมมา 27,000เออ <laughs> มาครับผมอภินิหารยูทใหม่บวกด้วยพลังหลวงปู่โดเรมอนนะครับเปียง เปียงว่าไปเด้อเด้อเด้อเฮ้ยพัฒนาขนาดเด้อเด้อเนี่ย เบิดไป 27,000ได้มา10 สปิน10หมุนจัดมา เนียนเนียน คุณยิ้มหาโอ้ยหน่อย ไหลไหลโอ้ยหน่อย ใส่ละละไหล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 เออไหลไหลไหล ไหลคูณหมื่นคูณแสนคูณล้านเอาคูณมาแบบนี้จะเหลือมีอะไร 1,300 คูณ 20วัตไอ้ก็สิครับผม กับเขากับเขาแท็กซี่นะเมียพินิหารยูนไหมเมีย ที่เหลือเนี่ยกำไรเนียนๆแหละครับผม กำไรเนียนๆนะเตรียมเคียงเลยนะครับผมนะ ไหลมาไหลมา โอ้ยหน่อยเอา ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมเปิดแรกถือว่ามาดี ต้องแสดงอภินิหารยุทธใหม่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่มาเตียคอรอเคเลียมาได้โอ้ยพี่น้องเสียดายตัวคูณนะครับ คูณอ่ะคูณ32หัวเสียขวางบัดเลยนะครับผม ไหลไหลไหล <laughs> จากไอ้ยังไหลไหลไหลอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับก็จบไปที่ 30,000นะครับก็ได้กำไรไป 4,000 กว่านะครับเอาได้อยู่นะครับ ไม่ขี่ได้ดอก เอ๊ะใส่ต่อ สวีทโบนันซ่านะครับมันก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยถ้ามันบ่แตกมันก็ค่อยๆเก็บกำไรไปนะครับ แล้วมันก็จะหวบเฮาเทีเดียวเบิดดากนะครับผมนะ แล้วเปลี่ยนสั้นดอ ถามมวยเนี่ยเคยเรียนมาหลายเติบแล้วเนี่ยเกมมูเนี่ย เสียกับมันมาหลายเติบแล้ว แล้วแตกดีก็แตกดีนะครับเวลาแตกโหดก็โหดนะครับเอาหัวใจแดงๆแตกสวยงามตัวแพงแตกเรียบร้อยครับผม 2,700 2,700 คูณ 25ก็ไปก็สิครับผมมันจะเหลือมีอะไรแบบนี้เว้ย วัดเจี๊ยบเบิดเมื่อวันเจี๊ยบอะบอกเลย เป็นได้ เป็นได้บาดเนี่ย นี่แม่จะเอิ้นว่าอภินิหารยูดไหมแม่ เออ มันได้จังซี่แม่เนาะ แตกแบบนี้ก็ซื่นใจเลยครับ เฮ้ย แบบนี้ก็ลงอ่างเลยแล้ว <laughs> อุ้ย คูณ 50 แตกอีกแล้วครับ คูณ 50 8 ออกแล้วก็ไอ้ก็สิครับผม แต่ว่าเสียของว่ะพี่น้อง กับข้าวครับ กับข้าว เสียของอีหลีว่ะ อู้ คูณ 50 อุตส่าห์แตกเนาะ สวย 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 ไหล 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 เนี่ย เอ้า สองไม้แตกสองไม้ ไม้นี่จบไป 80,000 เนียนๆ พี่น้องเอ้ย <coughs> มาอีกจักไม้พี่น้อง เอ้ย ใส่ต่อพี่น้อง ถ้าผมสังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าเบ็ดเกิน 300 ไปนี่ไม่ค่อยจะแตกนะครับ ค่าย PP อีหลี ถ้าประมาณเบ็ด 270 นี่ประมาณโอเคเลยนะครับ 270 ลงไปเนี่ยโอเคเลยนะครับผมนะ เบ็ดกำลังแตกเลยนะครับ คูณ 100 แตกเลยนะว่า อภินิหารยูดไหมแหม ยูดไหม คูณ 100 แตก แตกเทียมเคียงพู้นแหละ สวย ไหล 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 ไหลต่อไหลเตียน โอ้ ได้อยู่นะครับ เอา 390 คูณเท่าไหร่นั่นนะ คูณ 29 ก็ไอ้ก็สิครับผม กับเขา กับเขา ฟังเสียงรถซุมื้อเนี่ย เสียงเปลี่ยนไปหลายเด้อ สายฮาร์ดคอร์เนาะ เปลี่ยนสีแล้วครับผม ฮาร์ดคอร์เบิดปีนะครับผมนะ โอ้ย ขออภัยนะครับ คูณหมื่น คูณแสน คูณล้าน คูณหมื่น คูณแสน คูณล้าน คูณร้อย คูณร้อย ตุ๊บตุ๊บ คูณร้อย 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 โอ้ย ได้แค่คูณ 5 พี่น้องเอ้ย เมียเอ้ย ลุ้นคูณ 100 ได้คูณ 5 กับข้าวครับ กับข้าว <coughs> เอา แต่ว่าได้คืนมา 20,000 เลยเด้อ เอา แตกดีด้วยแหละครับผม สวีทโบนันซ่าเมีย ถ้าจังซี่เดี๋ยวเอิ้นว่าแตกอยู่กับผมนี่แหละ ถ้าจะเอิ้นว่าสวีทโบนันซ่า สิมันสิเกลือไหมนี่ก็ซ่าเมียมันเถอะ โอ้ย เกลืออีหลีว่ะ ถอน 20,000 พี่น้อง อ่ะ โอเคนะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมอันสวีทโบนันซ่านะครับ อ่ะ ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับค่าย AC King 88 นะครับ ผมก็ปักหมุดมาให้แล้วนะครับ ไป แตกหลายปานนี้ก็ไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะ แยกย้ายกันครับผม ป๊อปป๊อปป้าย ขมุย เอ้ย